สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังคงเป็นการค้นหาคำตอบที่ว่าจุดกำเนิดของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นมาจากไหน ล่าสุด โฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยว่า รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน จะทำการศึกษารายงานขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ที่ระบุว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้มีจุดกำเนิดมาจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในเมืองอู่ฮั่น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจะทำการวิจัยต่อไปว่าไวรัสดังกล่าวมีการแพร่ระบาดในสัตว์ก่อนที่จะมาติดต่อสู่มนุษย์หรือไม่ ขณะที่มีการเปิดเผยจากหัวหน้าทีมผู้เชี่ยวชาญระบุว่าความเป็นไปได้มากที่สุดของการแพร่ระบาดนี้ คือไวรัสมีการกลายพันธุ์จากสัตว์ที่เป็นพาหะก่อนที่จะมีการติดต่อมายังมนุษย์ ซึ่งยังคงต้องศึกษาและวิจัยเพิ่มเติมต่อไป โดยถือเป็นข้อสันนิษฐานได้ว่า สุดท้ายแล้วเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อาจไม่ได้มีการหลุดออกมาจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ในเมืองอู่ฮั่นโดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดในแดนลบเป็นส่วนใหญ่จากแรงเทขายทำกำไรของนักลงทุน หลังตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบไป ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ได้เกิดแรงเทขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีออกมา ซึ่งคาดว่าเกิดจากการที่นักลงทุน ย้ายเงินเข้าไปลงทุนในธุรกิจประเภทอื่นๆ ที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ของประธานาธิบดีโจไบเดน ขณะที่นักลงทุนยังต้องติดตามความคืบหน้าในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ หลังจากสภาคองเกรสให้ความเห็นชอบต่อแนวทางพิจารณาอนุมัติแบบ Fast Track ซึ่งจะช่วยให้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของนายโจไบเดนผ่านสภาคองเกรสได้โดยไม่จำเป็นต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปที่ปิดตัวผสมผสาน โดยสาเหตุจากการขายทำกำไรของนักลงทุน หลังตลาดในเดือนนี้ปรับขึ้นมากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ โดยดัชนีสต็อก หกร้อย ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปรับตัวบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี แด็ก ตลาดหุ้นเยอรมนีปรับตัวลบไป ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ดัชนีส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนบวก จากความเชื่อมั่นที่เศรษฐกิจจะสามารถฟื้นตัวจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ได้เร็วขึ้น โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สาม เนื่องจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่ง เพิ่มความเชื่อมั่นที่บริษัทญี่ปุ่นจะสามารถฟื้นตัวจากผลกระทบของโรคโควิด สิบเก้า ได้เร็วขึ้นค่ะ ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบไป ศูนย์จุดส องหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกไป สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นวันเดียวที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบเกือบหนึ่งเดือน จากการที่นักลงทุนมีความเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจจีนจะฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้น ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวกไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ที่ปรับตัวขึ้นสอดคล้องกับทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย โดยปรับตัวขึ้นไป ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาดูสัญญาทองคำและน้ำมันกันบ้างค่ะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นการบวกติดต่อกันเป็นวันที่สาม จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยนักลงทุนจับตาการรายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐ ซึ่งจะมีการเปิดเผยในวันนี้ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ เราคาดว่าการปรับตัวขึ้นของสินทรัพย์เสี่ยงจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง จากแรงหนุนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและธนาคารกลางในประเทศหลักๆ ยังคงนโยบายทางการเงินที่ผ่อนคลาย ไปจนกว่าจะมั่นใจได้ว่าเศรษฐกิจจะมีการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ ขณะที่ความผันผวนของตลาดเริ่มลดลง สะท้อนผ่านดัชนีความผันผวนที่ปรับตัวลง โดยเรายังคงแนะนำการลงทุนในหุ้นเติบโตทั่วโลกอย่างกองทุน วัน ยู จี จี และฝั่งเอเชียอย่างกองทุน M China ที่ลงทุนในจีน หรือจะเป็นกองทุน เอ็ม เอ Tech ที่เน้นลงทุนในหุ้นหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในเอเชีย อาทิจีน เกาหลีใต้ และไต้หวัน เพื่อเป็น Core Portfolio และสำหรับ Tactical Theme นั้น เราแนะนำกองทุน ที เอ็ม บี อี เอส จี Inno ที่เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่ม Global Innovation และกองทุน วี เอ็น อี คิว สำหรับการลงทุนในเวียดนาม ซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่ยังต้องติดตามคือ หนึ่ง แนวโน้มของเศรษฐกิจและการกระจายของวัคซีน สอง การซื้อขายของหุ้นกลุ่มเติบโต ที่ซื้อขายกันในระดับ forward พี อี ที่สูง และ สาม การทำ short squeeze ในหุ้นบางกลุ่ม ที่อาจจะกลับมาสร้างความผันผวนให้กับตลาดเงินได้ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ